สวัสดีครับ วันนี้จะพามานานะครับ อันนี้คือเส้นทางที่มาเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็จะมาตามนี้นะ เออมา แล้วก็เราจะเลี้ยวซ้ายตรงนี้ จอดรถ อันนี้คือเถียงนาแต่ก่อนนะฮะ ตรงนี้คือ ที่ที่พ่อ ให้รถไถนา มาไถชนดินดันดินขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสระ เดี๋ยวเราไปดูสระกันนะครับ นาเราก็จะอยู่นี่ โน่นไปถึงโน่นนะครับ ต้นมะม่วงหิมพานต์ ตอนนี้ยังไม่มีลูก ในสระก็ยังมีน้ำอยู่ ไปเราก็ไปดูนะครับ เข้าทางไหนได้ ข้ามนี้แล้วกัน ฮึบ อ่า ก็จะมีต้นไม้เยอะนะฮะ มีขวดไวน์ โอ้ย มีปลาเยอะ นี่นะ